ดูมวยสดวันนี้ น็อคเอาท์ ซี พี เอฟ versus จูเนียร์ ซาราเต้ศึกชิงแชมป์โลก WBC ถ่ายทอดสดศึกมวยโลก WBC คู่เอกระหว่างน็อคเอาท์ ซี พี เอฟ พบกับจูเนียร์ ซาราเต้ที่เวทีมวยชั่วคราวโรงแรมแมริออตมาคีควีนปาร์คกรุงเทพวันพฤหัสบดีที่ สี่ ธันวาคมนี้เริ่มเวลา ยี่สิบ นาฬิกา โปรแกรมถ่ายทอดสดศึกมวยโลกชิงแชมป์สภามวยโลก WBC รุ่นจูเนียร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ที่ว่างในการประชุมใหญ่ WBC Convention วันพฤหัสบดีที่ สี่ ธันวาคมนี้เริ่มเวลา ยี่สิบ นาฬิกา รับชมถ่ายทอดสดผ่านทางไหนบ้าง ทางช่อง True สี่ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ สำหรับกำปั้นทั้งคู่ผ่านการชั่งน้ำหนักเรียบร้อยโดยน็อกเอาท์นักชกชาวไทยชั่งได้ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ปอนด์ขณะที่ซาราเต้คู่ชกจากอาร์เจนตินาชั่งได้ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าเก้า ปอนด์ผ่านพิกัดทั้งคู่พร้อมตะบั้นกำปั้นเดือดในช่วงค่ำวันนี้